ดูให้หน่อยสิ
โอ้โหต้องรีวิวอยู่แล้วแม่ค้าสวยขนาดนี้
ชาไต้หวันด้วยนะคะ
เย้เด้อ ยุ่งเลยนะฮะ
ยุ่งเลยค่ะ
นี่เปิดทุกวันไหมครับเนี่ย
เปิดทุกวันค่ะหยุดทุกวันที่16
สิบแม่ค้าขยันนะครับ
แม่ค้าขยันค่ะ
อืม
ชาเย็นอร่อยมากค่ะ เท่าไหร่นะ
คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณแม่ถ่ายรูป เอาไส้กรอกได้ค่ะแม่
อ่า
เตรียม
ก็จะมี น้ำมี
มีทุกอย่างขนมของฝากค่ะ
ขนมของฝาก อาหารตามสั่งก๋วยจั๊บ
เอาแต่ไข่แบบหมู
ก๋วยจั๊บย่ามาแล้วนี่นะ
อร่อยไหม
อร่อยจ้ะ อร่อยมากๆจ้ะ ทำเองได้แล้วเจ้าของขับเองเป็นด้วยแล้วเครื่องไม้เครื่องมือเจ้าของเองมี